สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ By น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูวิธีการเช็คถังปั๊มน้ำรั่วนะคะ ว่าเราจะเช็คยังไงนะคะ ตัวนี้ได้อัดซิลิโคนไว้1คืนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อุดทุกรูนะคะ และใช้ลมเป่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะรั่วออกทางไหนนะคะ น้ำขวดนี้คือน้ำซันไลต์ผสมน้ำนะคะ เพื่อให้มีฟองนะคะ ถ้าสมมติว่ามีลมปะทะขึ้นมาก็จะมีฟองนะคะ จะเกิดฟองนะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวเราจะหาที่จุดอื่นด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่จุดนี้นะคะ ส่วนมากถ้ารั่วก็จะรั่วเป็นหัวน็อตนะคะ ให้สังเกตที่หัวน็อตทุกจุดเลยนะคะ จุดนี้น่าจะรั่วแรงสุด เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกันด้วยค่ะ ให้ทองลองชี้ไปที่จุดอื่นด้วยค่ะก็คือตรงนี้นะคะ ที่รั่วแรงมากนะคะ ตรงนี้ได้อัดซิลิโคนไว้1คืนนะคะ นี่ค่ะ เป็นวิธีเช็คปั๊มน้ำรั่วแบบง่ายๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าช่างทองจะแก้ปัญหาปั๊มรั่วตัวนี้ยังไงนะคะ
เดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหาที่รั่วนะคะ ว่าเราจะแก้ไขยังไง เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวช่างทองจะเชื่อมถังนะคะ ตัวนี้เป็นถังสแตนเลส ช่างทองจะใช้เป็นตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์เชื่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
จะโอบน็อตตัวนี้ไว้เลยนะ แต่ระวังตัวนี้มันแข็งนะ <coughs> เวลามันกระเด็นนะมันโดน
ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันเลยค่ะ ตอนนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้สังเกตที่ฟองนะคะ ถ้าไม่มีฟองก็คือใช้ได้เนาะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวที่เราอุดนะใช่นะเป็นไหน
ค่ะ ก็สำเร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ